เนี่ยครับสวัสดีครับที่ตลาดนัดสี่แยกบางพลูก็มีโซน
ซื้อกระเป๋าให้มาแล้วนะ
ขายเช่าพระเครื่องนะครับ
มึงมาเล่นแล้ว
อยู่โซนด้านหลังตลาดนะครับ ก็เซียนพระทั้งหลายก็มากันนะครับเปิดทุกวันนะครับทุกวัน
พศย้อนแต่มัน
เซียนพระต้องมานะครับเพราะว่าที่นี่แหล่งรวมพระเครื่องนะครับ
เอาไปเลยสี่องค์นะเพราะว่า
ใครที่สนใจก็แวะเข้ามาดูได้เลยนะครับ
นอนยาเลยแน่ อากาศร้อน
เพราะพระเครื่องที่นี่เยอะมากเลยนะครับเซียนจากเซียนต้องมานะครับ ที่นี่ตลาดนัดสี่แยกบางพลูนะครับ โซนนี้ก็เปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันตามปกตินะครับ แถวยาวเลยนะครับ ที่สนใจก็แวะเข้ามาดูกันได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็ คนลุมนะครับ
ไม่มาไม่ทันแม่งบอกเคลียร์รู้แล้วเดี๋ยวว่าจะมาหยิบตอนจบ
อาจจะประมาณนี้นะครับก็จะตรงนี้ก็จะเปิดเป็นโซน เช่าพระเครื่องนะครับ อยู่หลังตลาดนะครับตลาด ตลาดนัดสี่แยกบางพลูนะครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ใครที่สนใจก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ เซียนพระทั้งหลายก็ไม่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 พลาดนะครับยังไงก็ต้องเข้ามาดูนะครับ แถวยาวเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับพระนะครับนี่ก็มาถ่ายให้ให้ชมได้ดูนะครับว่าตรงไหนมีพระเครื่องขายบ้างนะครับ รอบที่แล้วก็ไปถ่ายที่ ตลาดนัดชลประทานนะครับฝั่งนู้นก็จะมีโซนพระเครื่องเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอยู่อยู่ท้ายตลาดนะครับลานจอดรถก็กว้างขวางนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube บางดิษเปาะพาลุยกันด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ